ทิวลิปสแควร์นะครับ ห้องมุมชั้นสาม ตึก L สาม นะครับ ห้องนี้จะเป็นจะมีแอร์สองตัว ส่วนใหญ่ที่นี่จะมีแอร์หนึ่งตัวนะครับ ห้องนี้ติดที่สองตัวนะครับ สภาพห้องเนี่ยดีมากนะฮะ ดูพื้นดูอะไรอย่างปกติติดวอลเปเปอร์อย่างดี มีตู้เย็นสองประตูนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ อันนี้พื้นที่นี่ดีมากนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมเลย ห้องอื่นก็ยังมีรั่วมีซึมนะครับ ห้องนี้เอี่ยมมาก ครับ วอลนี่ วอลนี่ดีมากครับ ห้องนี้ เตียงตัวนี้นอนสบายนะครับ ลูกค้าคนที่แล้วก็ชมนะครับ ห้องน้ำนะครับ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ซิงค์ซึ้งนะฮะ ตรงนี้ไม่มีรั่วนะครับ ระเบียงจะเป็นวิวสระนะฮะ อันนี้คือระเบียง